ครับมโนกนขกครับ วันนี้มาอยู่ที่อนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลาฮะ ถนนราชดำเนินครับ ก็วันนี้ก็จะมีนักศึกษามาชุมนุมฮะที่ อนุสาวรีย์ ประชาธิปไตยครับ ก็จะมีกลุ่ม เยาวชนปลดแอกฮะแล้วก็รวมทั้งประชาชนทั่วไปนะจะมานัดชุมนุมกัน บ่ายสามโมงเย็นฮะ ตอนนี้นักศึกษาก็ เริ่มทยอยมากันครับ ก็จะมี หลายสถาบันนะมีทั้งธรรมศาสตร์จุฬามหิดลนะ มากันเยอะแยะ อันนี้ผมก็ปักหลักรอทำข่าวอยู่นะครับ อนุสรณ์สถาน เดี๋ยวพาไปดูด้านใน ถนนราชดำเนินนะ ก็จะมี หลายฝักหลายฝ่ายฮะมากัน เพื่อ เรียกร้องให้ แก้ไขรัฐธรรมนูญนะ แล้วก็เรียกร้องให้ ยุบสภาเมื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญเสร็จนะฮะ แล้วก็หยุดคุกคามประชาชน เนี่ยก็มี มี นักศึกษามาทำคลิปทำข่าวฮะ
จุดเริ่มต้นเป็นประวัติศาสตร์นะครับที่ประชาชนทั่วประเทศบริจาคเงินจำนวนมหาศาลเพื่อให้ก่อสร้างตรงนี้นะครับผมเองกับเพื่อนๆหลายสิบคน ด้านหลังจะบอกเป็นตึกสามชั้นเป็นที่ทำงานของศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยศูนย์กลางนักเรียนครูแห่งประเทศไทยและแนวร่วมศิลปินแห่งประเทศไทยเมื่อเกิดเหตุต่างๆฝ่ายตรงข้ามมาเผาพื้นที่มาทำลายคัทเอาท์พวกเราก็ลงมาเคลียร์เป็นต้นนะครับแล้วก็ดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับกรรมการศูนย์นิสิตที่ต่างๆนั้นตรงนี้มันเป็นจุดประวัติศาสตร์ที่ มีความหมายในแง่ประวัติศาสตร์เราก็มาเริ่มทำกิจกรรมในจุดตรงนี้ให้เป็นการเชื่อมโยงกันระหว่าง ผู้ที่ทำกิจการดั้งเดิมในเดือนตุลานะครับกับคนรุ่นใหม่ที่เกิดขึ้นณวันนี้ให้เห็นเป็นว่าเป็นรอยต่อทางประวัติศาสตร์ที่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของประชาชนทั่วประเทศต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่าครับ
ก็เป็นสัมภาษณ์ของ อดีตผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ครับ อ๋อตอนนี้ก็ ต้องรอประมาณบ่ายสามโมงเย็นนะนักศึกษาจะมากันนะครับ ก็ รอดูครับว่าความเป็นธรรมจะมีไหมในประเทศนี้ครับ หอมปากหอมคอครับมโนกนขกครับสวัสดีครับ
อ่า